สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูที่ดินขายพร้อมบ้านอีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งหลังค่ะสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูทางเข้าออกนะคะทุกท่านค่ะตรงนี้ถนนเส้นนี้ออกไปถึงสี่เลนค่ะ อยู่ที่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นค่ะจากหน้าบ้านหน้าบ้านของเราออกไปถนนสี่เลนค่ะห้าร้อยเมตรตรงนี้ค่ะตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะบอกเลยนะว่าที่ดินขายพร้อมบ้านแปลงนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างในกันนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านเดินเข้าไปดูด้านในค่ะคือที่แปลงนี้นะคะทุกท่านค่ะที่เราจะบอกขายค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังนะคะ เจ้าของบ้านบ้านหลังนี้เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะพอดีว่าเขามีมีบ้านหลายหลังค่ะปลูกไว้แล้วอยู่ไม่นานแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่ตัวจังหวัดค่ะ ส่วนตรงนี้อยู่อำเภอท่าม่วงค่ะบ้านหลังนี้อยู่อำเภอท่าม่วง มาแอบส่องด้านหลังค่ะ ตรงนี้คือในครัวแล้วก็จะมีห้องน้ำ ส่วนด้านนี้ค่ะดูค่ะตรงนี้เข้ามาในบ้านแล้วก็แล้วก็ซ้ายมือของเราก็จะเป็นศาลพระภูมินะคะ แล้วก็มาด้านนี้ตรงนี้จะมีต้นมะม่วงอยู่หนึ่งต้นค่ะ แล้วก็ด้านข้าง มาด้านข้างมุมนี้ค่ะด้านหลังตรงนั้นก็จะมีมะม่วงอีกหนึ่งต้นค่ะ บ้านหลังนี้สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย โอ้ด้านในสวยมากเลยค่ะ
เออโอเคเขาว่าบ้านสวยมาก
เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมค่ะ
กี่กี่ไร่กี่ไร่คุณ
เออที่เท่าไหร่
นี่กี่ไร่คุณฟิว ฮัลโหล
ตรงนี้ก็จะมีห้องนอนห้องหนึ่งนะคะแล้วก็ห้อง
งาน
เอ่อด้านหน้าค่ะด้านหน้าจะเป็นห้องพระนะคะเห็นไหมคะ ประตูห้องพระจะอยู่ด้านหน้าบ้านเลยนะคะ
ส่งไปส่งให้เล็กหน่อยดิคุณฟิว
แล้วก็มาห้องนอนห้องนี้ค่ะ
คุณฟิวส่งไปที่นนท์ให้เล็กหน่อย
แล้วก็มาด้านนี้ค่ะตรงนี้ จะเป็นห้องนอน
ส่งมาให้เล็กนะ
เนี่ยแอร์เออใช้หมด
ห้องที่สองค่ะ
เล็กเลยมาเก็บของเก่า
ห้องนอนห้องที่สองแอร์ทั้งหมดมีกี่ตัวคะเนี่ยหนึ่งสอง
สอง
สองตัว
โอ้ยทักเลยที่ไหนล่ะทักมาดิเบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ยเบอร์เล็กอ่ะเล็ก เอาเหรอ
ประตูหลังบ้านมันลืมปิด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของทักให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตุ๊กตาทักแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยนั่งกันแล้วกันงั้นอ่ะ
แต่
แล้วก็มาด้านนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้จะเป็นห้องครัว
นี่นี่ห้องอันนี้ห้องส้วม
ห้องครัวแล้วก็ประตูออกไปด้านหลังค่ะบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเพิ่งสร้างได้ไม่นานนะคะห้องน้ำมีสองห้องค่ะ
ปิดแล้วเหรอ เดี๋ยว
ห้องน้ำจะมีสองห้อง แล้วก็ห้องครัว แล้วก็ประตูออกไปด้านด้านหลังบ้านค่ะ หลังบ้านก็จะมีต้นมะม่วงอยู่สามต้นค่ะ นี่ค่ะ เนื้อที่เท่าไหร่นะคะพี่
แปดสิบ
ไม่ใช่
เฮ้ย
งานก็แปดสิบตารางวา
หนึ่งงานกับแปดสิบตารางวา เจ้าของบ้านบอกขายราคาเท่าไหร่คะ
เอ้ยล้านหก
เออหลานหก
หนึ่งล้านหกแสนบาท เนื้อที่หนึ่งงานกับแปดสิบตารางวา บอกขายราคาหนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ บ้านเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ ดูสิ สวยมากเลย เจ้าของบ้านเพิ่งจะย้ายออกไปด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องพระค่ะ นี่ค่ะ ที่เราถ่ายจากด้านในเข้ามา เป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องพระได้ แอร์ทั้งหมดมีสามตัวเรายกให้หมดเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ มีแอร์ทั้งหมดสามตัวค่ะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ตำบลอะไรนะพี่
ตำบลหนองตากยา
ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จากหน้าบ้านของเรานี่หน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ออกไปถนนสี่เลนค่ะ ห้าร้อยเมตร ออกไปถนนสี่เลน ห้าร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ บอกเลยนะว่าบ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย หนองตากยาวัดหนองตากยาอยู่ใกล้ๆวัดหนองตากยาค่ะ แล้วก็มีหลวงพ่อโต โอ้ สวยมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่
อ่าตำบลหนองตักยา
อำเภอ
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มาดูบ้านหลังนี้
ใช่หลังนี้
เนื้อที่เท่าไหร่นะปอ
หนึ่งร้อยแปดสิบตารางวาค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบตารางวา ก็หนึ่งงานกับแปดสิบตารางวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งงานกับแปดสิบตารางวา บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ใช่ค่ะ
เนื้อที่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ด้านหน้าก็จะมีศาลพระภูมิค่ะทุกท่านค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถาม เจ้าของบ้านบอกขายราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านหกแสนค่ะ
หนึ่งล้านหกแสนบาท ราคานี้ต่อรองได้อีกไหมคะ
อืมน่าจะไม่ได้แล้วค่ะ
เน็ตเน็ตแล้วเนาะแต่บอกเลยนะคะว่าสวยมากเลยค่ะ
ค่ะเน็ตๆแล้วค่ะ
หน้าบ้านติดถนนคอนกรีตค่ะ จากหน้าบ้านออกไปถนนสี่เลนค่ะ ระยะทาง
ประมาณ
ห้าร้อย เมตรค่ะ
ห้าร้อยเมตร
ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันนะคะ โอเค ลาท่านผู้ชมค่ะปอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงหนึ่งหลังค่ะ ทุกท่านค่ะบ้านสวยๆ พร้อมที่ดินและอยู่ที่ชุมชนค่ะ ใกล้ความเจริญค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่ค่ะ
อืม
โทรมาสอบถามกันค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามค่ะ ตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมบ้านสวยๆที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
เงาไว้เฉยๆ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปปิดประตูข้างในก่อน